สวัสดีค่ะพบกับรายการสองพี่น้องรีวิว ซุกี้นะคะ วันนี้ พี่เราก็ไม่อยู่นะคะ วันนี้เราก็เลยมาถ่ายคนเดียว อยู่นะคะ แต่ทำงานอยู่นะ เรามาดูซุกี้กันเลย อันแรกก็จะเป็น โดนัทแบบนี้นะคะ นะคะไปดูอันที่สองกันเลย เป็นอะไร ไปดูอันที่สองว่าจะเป็นอะไรกันเลยค่ะ อันที่สองเป็นแบบนี้นะคะ ไปดูแค่เคล็ดลับแช่แข็งกันเลย เคล็ดลับแช่แข็งนะคะ ก็ไปใส่ อุณหภูมินะคะ อยู่ที่หนึ่งนาทีนะคะ พอหนึ่งนาทีแล้ว ก็เปิดออกนะคะ แล้วก็ดูว่าเขานิ่มไหมนี่อย่างแบบนี้ นะคะ ก็ขอลาไปก่อนกับพี่น้อง รีวิวซูชิในซูชิแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย